สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เขาก็เลยแบบปิ๊งไอเดียสุด create นี้มา เพื่อแบบว่าต้นเดือนจะได้มีเงินช็อปอ่ะกลางเดือนก็จ่ายเงินอีกรอบจะได้เอาไปช็อปกันต่อ อู้เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นสุด และด้วยความเป็นห่วงอีกใจหนึ่งก็กลัวข้าราชการเนี่ยจะอดอยากปากแห้งว่าจะมีกินแค่ต้นเดือนแล้วจะอดตลอดทั้งเดือนเขาก็เลยแบบว่าจ่ายเพิ่มอีกตรงกลางเนี่ยเพื่อจะให้มีกินมีใช้ตลอดทั้งเดือน ถามจริง ใครคิดแบบเขากันบ้างอะบอกบุญหน่อยดิอยากรู้ข้อมูลจริงนะเนี่ย นี่ก็มานั่งคิด ทุกคนครม.เคาะแล้วเงินเดือนข้าราชการแบ่งจ่ายเป็น2งวดโอ้ my god ใหม่เวอร์เรื่องนี้คือล้ำเวอร์เวอร์แบบเวอร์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  ช็อกมาก โคตรล้ำมาแม่ใครคิดเห็นยังไงบ้างใครมีความรู้ช่วยบอกบุญหน่อยคือฉันสงสัยฉันงงเขาว่ากันว่านโยบายเนี้ยคือต้องการคิดค้นกลั่นกรองมาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบมหภาค คือเขาบอกว่าผลวิจัยบอกมานะคะว่าคนไทยเนี่ยหลังจากวันที่14เป็นต้นไปเนี่ยไม่ค่อยกินไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยจ่ายเพราะว่าเงินหมดตั้งแต่ต้นเดือนไม่มีเงินช้อปปิ้งกันตั้งแต่กลางเดือนเขาก็เลยแบบปิ๊งไอเดียสุด create นี้มาเพื่อแบบว่าต้นเดือนจะได้มีเงินช็อปอ่ะกลางเดือนก็จ่ายเงินอีกรอบจะได้เอาไปช็อปกันต่อ อู้เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นสุด และด้วยความเป็นห่วงอีกใจหนึ่งก็กลัวข้าราชการเนี่ยจะอดอยากปากแห้งว่าจะมีกินแค่ต้นเดือนแล้วจะอดตลอดทั้งเดือนเขาก็เลยแบบว่าจ่ายเพิ่มอีกตรงกลางเนี่ยเพื่อจะให้มีกินมีใช้ตลอดทั้งเดือน ถามจริง ใครคิดแบบเขากันบ้างอะบอกบุญหน่อยดิอยากรู้ข้อมูลจริงนะเนี่ย นี่ก็มานั่งคิดแล้วคิดอีกคิดยังไงวะคิดยังไงวะ โอ้ สมมุตินะสมมติข้าราชการมาตรฐานเงินเดือนสมมุติว่า 15,000 อะ 15,000 15,000 ข้าราชการส่วนใหญ่เลยอะมีหนี้ไหม หักแล้วจริงๆเหลือเท่าไหร่แต่อันนี้คิดแบบ play safe ใจดีเลยนะ 15,000 แบ่ง2งวด 7,500 7,500 ครึ่งแรกได้มาปุ๊บกระตุ้นเศรษฐกิจโอเค ซื้อของกินของใช้ช้อปปิ้งใช้จ่ายอย่างสำราญเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบใช่ไหมเงินเดือนออกอะปาร์ตี้กินข้าวกับเพื่อนวันเกิดเพื่อนงานปุ๊บ โอเคจะหมดแล้วล่อแร่แล้วอดทนกินมาม่าสักหน่อยอีก15วันทนไป15วันปุ๊บเงินเดือนเด้งเข้าอีก 7,500 ปุ๊บ 7,500 7,500เนี้ยเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดมัธยัสถ์สมมติว่ากว่าจะถึงสิ้นเดือน เนี่ยอีกกี่วันที่เราต้องอยู่รอด แล้ว พอค่าใช้จ่ายมาตอนสิ้นเดือนจริงๆอะ สมมุติอย่างนี้เลยสมมติว่าเงินออกปุ๊บ ค่าละต้องจ่ายเงินเนี่ยมี 7,500 เลยสิ้นเดือนแล้ว แบบใจดีเลยนะไม่กินอย่างอื่นเลยนะเก็บเงินก้อนไว้เลย 7,500 สมมติว่าเงินเดือน 15,000 เนี่ย เอาเป็นผ่อนรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันเดือนละ 3,000 มอเตอร์ไซค์ 3,000 ปุ๊บเขาให้เหลือเท่าไหร่แหละ ค่าไฟอติว่า 1,000 ซึ่งเป็นไปได้ยากมากอากาศเมืองไทยร้อนทะลุขนาดนี้อะ ง่ายๆอะบวกอีก 1,100 เป็น 4,000 และ 4,000 เสร็จค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ยังไม่รวมสบู่แชมพูยาสีฟันนู่นนี่นั่นที่ต้องใช้อีกตี 1,100 แบบใช้แบบประหยัดมัธยัสถ์เรามันข้าราชการคนจนอะ 5,000 และ 5,000 ยังไม่รวมคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือเปล่าคุณต้องผ่อนของหรือเปล่า ถามจริงนี่แค่แบบยังไม่ได้รวมค่าบัตรค่าผ่อนค่าอะไรนะเหลือ 2,500 แล้วว่ากินยังไงก่อน ใช้เงินกินยังไงก่อนแล้วจะเอายังไงเก็บก่อนเก็บยังไง จะแบ่งไปลงทุนยังไงยังบางคนต้องเลี้ยงดูบุพการีอีกนะ คือแบบมองว่าแบบให้เนี่ยเป็นแบบเบี้ยหัวแตกมากอะ คือถ้าให้เงินก้อนไปจัดการอะ คืออะสมมติว่ามันมีคนอยู่สองประเภทสมมตินะคะสมมติ คนหนึ่งเป็นคนที่กังวลเครียดแล้วก็เป๊ะเรื่องเงินมากเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวได้มา 7,500 แรกแทบไม่กล้าจ่าย จะต้องเก็บกักเอาไว้เพื่อรออีกครึ่งหลังให้มันพอดีเพราะว่าคิดแล้วว่าค่าใช้จ่ายฉันต้องอะไร อ่ะเก็บกักไว้กินได้แค่เนี้ยไม่กล้ากู้ไม่กล้ายืมไม่กล้ามีสังคมไม่กล้าอะไรอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดอัตคัด ความที่เงินมันน้อยอ่ะ ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานโรคตามมาอีกเท่าไหร่ปัญหาความเครียดอีกเท่าไหร่ อ่ะ เพื่อมารวมกับครึ่งหลังออกอึ๊บ พอออกปุ๊บรวมโอเคใช้จ่ายนี่ค่าใช้จ่ายประจำต่างๆปุ๊บหักโอเคเหลือเท่านี้เราได้เก็บ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากปะมันต้องเก็บก่อนจ่ายไหม คนเราอะ มาตรฐานการเงินเลยมันต้องเก็บก่อนแล้วค่อยจ่ายค่ะมันไม่ใช่แบบจ่ายเสร็จเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บ โอเค งงมากหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่าวินัยทางการเงินไม่ดีแล้วกัน คนเป็นหนี้เสียส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ ทักษะทางการเงินวินัยพวกนี้ไม่ดีคือยังไงได้มาเขาก็ใช้หมดได้มาจ่ายอะไรง่ายเขาก็จ่ายไปก่อนได้เงินมาเขาก็จ่ายไปก่อนสุดท้ายแล้วค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายจริงๆที่มันค้างเหลือตรงสิ้นเดือนจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่มีจ่ายสมมติว่าไม่มีไฟไม่มีจ่ายค่าไฟไฟก็โดนตัด ใครที่ได้ผลกระทบถ้าคนหลายๆคนไม่จ่ายค่าไฟ ไม่จ่ายค่ารถไฟแนนซ์ก็ยึด ถามว่าจะเอาตังค์ไปซื้อใหม่ ก็ยากและถามว่าข้าราชการส่วนใหญ่ท่านกู้หนี้ในระบบเต็มแล้ว ทางออกต่อไปคืออะไรก็นอกระบบไหมอ่ะ มันช่วยจริงๆหรอ คือหรือใครมี คือคิดว่าการที่จะออกนโยบายแต่อย่างเขาต้องคิดมาอย่างดี ระดับหนึ่งแล้วแต่เราอาจจะ ไม่ได้ฟังแบบทั้งหมดหรือไม่ได้เข้าใจทั้งหมดซึ่งอยากเข้าใจมากถ้าใครมีความรู้อะ กราบเธอบอกบุญหน่อยอยากจะรู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรอะ อยากรู้จริง เขาบอกว่าเขาจะช่วยข้าราชการที่แบบชั้นผู้น้อยพวกเงินเดือนน้อยๆอะ คือจริงๆคนเงินเดือนน้อยๆอะโคตรกระทบเลยนะ สมมุติว่ารับ ข้าราชการเงินเดือน 8,000 อย่างเงี้ย อ่ะสตาร์ท 8,000 แบ่งจ่ายครึ่งละ 4,000 อะ โอ้โห จะคิดมีอนาคตวางแผนยังไงอะเงินมันเข้าน้อยขนาดนั้นอะจะไปต่อยอดยังไงก่อน อยู่กินไปวันๆอะ เศร้านะ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มานะคะแล้วก็ถ้าใครมีความรู้ ที่แบบเข้าใจนโยบายเนี้ยบอกหน่อยจริงสงสัยมาก โอ้สงสัย เนี่ยแล้วฉันก็คือแอบสงสัยไม่ได้อะ ว่าสมมุติ ข้าราชการประเทศไทยมีกี่คน อ่ะสมมุตินะสมมติว่าจำนวนข้าราชการเงินที่ต้องจ่ายข้าราชการต่อเดือนเนี่ยสมมติว่า1 ล้านบาททั้งประเทศ ซึ่งมันไม่จริงนะอันนี้คือเรื่องสมมติ1 ล้านบาททั้งประเทศเขาเลือกที่จะจ่ายครึ่งละ 500,000 แล้วอีก 500,000 อีก 500,000 เขาเก็บไว้ให้เราหรือว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรหรอ เขาเอาไปทำอะไรก่อนหรือเปล่าทำไมเขาจ่ายแค่ 500,000 เขาเอาไป ทำอะไรอะเก็บไว้ให้เฉยๆหรือว่าเอาไปพัฒนาอะไรตรงไหนหรือว่าแบบ สงสัยไงเป็นไปได้ไหม เพราะว่าแบบเงินเดือนข้าราชการเป็นอะไรที่ฟิกตายตัวใช่ไหมว่ามันมีเงินตรงนี้แน่เท่านี้เท่านี้ ก็เลือกจ่ายไปครึ่งนึงก่อนอีกครึ่งนึง เก็บไว้ให้แหละ เก็บไว้ให้เฉยๆหรือเปล่าหรือยังไง อยากรู้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ